ฝุ่นละออง PM 2.5 เขาส่งผลกระทบกับร่างกายของเรายังไง แล้วเขาส่งผลกระทบกับความแก่ของเราด้วยหรือเปล่านะคะ สวัสดีค่ะ Anti-Aging Society ค่ะ รายการที่จะทำให้คุณชะลอวัยไปพร้อมกับเราหมอเพื่อนแล้วก็เพื่อนๆของหมอก็มาด้วยเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้เราจะร่วมพูดคุยกันถึงเรื่องที่เป็นสิ่งที่ใกล้ตัวมากๆ แม้กระทั่งตอนนี้ก็ใกล้ตัวหมอสุดๆเลยค่ะ เพราะเป็นเรื่องของฝุ่นละออง PM 2.5 วันนี้เราจะมาร่วมพูดคุยกันว่า แล้วไอ้เจ้า PM 2.5 นะคะ เขาส่งผลกระทบกับร่างกายของเรายังไง แล้วเขาส่งผลกระทบกับความแก่ของเราด้วยหรือเปล่านะคะ จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะคะ วันนี้เรามาพบกับคุณหมอโบค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะพบ
คุณหมอโบชุติมาเกิดสิริขออนุญาตแนะนำอย่างเป็นทางการรอบที่
สวัสดีค่ะ
387 นะคะ
พบกันอีกแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ PM 2.5 ค่ะ คุณหมอโบ เขาคืออะไรคะ
เขาก็คือฝุ่นอนุภาพขนาดจิ๋วที่เล็กมากๆนะคะ น้อยกว่า 2.5 ไมครอน ซึ่งปกติเนี่ยเราก็จะมักมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า
เขาเกิดจากอะไรบ้างคะ
ได้จากหลายสาเหตุเลยนะคะ อย่างเช่นเรื่องการเผาไหม้ของเครื่องยนต์นะคะหรือว่าการเผาผลาญในโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ
หนึ่งเลยนะคะเครื่องยนต์
ควันบุหรี่ก็เกี่ยวนะคะ
ค่ะ
การเผาป่า เผาหญ้าเผาขยะนะคะ
ค่ะ
เหล่านี้ล้วนทำให้เกิด PM 2.5 ที่มีค่าเกินมาตรฐาน ทำให้ในเมืองเนี่ยค่ะ เราก็จะเห็นเป็นลักษณะเหมือนเพลงพี่เบิร์ดนะคะ
ค่ะ
หมอกจางๆหรือควัน
หมอกจางๆหรือควัน
คล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้เลยใช่ไหมคะ
อ๋อนี่คือที่หยุดไปคือจำเนื้อไม่ได้ค่ะ
ใช่ อันนั้นแหละค่ะ
<laughs> เจ้า PM 2.5 เขาร้ายกาจกับร่างกายของเรายังไงบ้างคะ
อย่างเช่นเรื่องของมีอาการคันแสบคันจม
คัดจมูกใครตื่นเช้าขึ้นมาเปิดหน้าต่างออกมา
ู ก นะคะเจ็บ เจ็บคอ
คัดจมูก
แสบตา หลายๆคนคิดว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวก็หายนะคะ
ค่ะ
แต่สิ่งที่เรามองไม่เห็นแล้วส่งผลระยะยาวเนี่ยค่ะ คนมักจะไม่ค่อยให้ความสำคัญ
แต่ในขณะเดียวกันในทางของ anti aging ค่ะโบค่ะเกิดอะไรขึ้นกับผิวและเซลล์ของเราคะ
ก็มันมีการวิจัยนะคะว่าถ้าเราเนี่ยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มี PM 2.5 เกินค่ามาตรฐานมาก หรือว่าเกินกว่า 25-50 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะ จะมีการทำลายเซลล์ต่างๆในร่างกายรวมถึงเซลล์ผิวของเรา เพราะว่ามันจะเกิดทั้งการอักเสบนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เกิดสารอนุมูลอิสระขึ้น
อื
นะคะนอกจากนี้เนี่ยมันยังกระทบไปถึง
ม
DNA ของเรานะคะทำให้เทโลเมียร์
ว้าว อืม
ของเรานะคะ ซึ่งเป็นปลายของโครโมโซมเนี่ยมีการหดสั้นลง Biological aging หรือว่าอายุที่บอกถึงสภาพภายในร่างกายของเราก็จะมากขึ้นด้วย
อายุชีวภาพ โอ้ตายแล้วแก่ก่อนวัยค่ะ
ดัง นั้นก็จะมีผลทำให้ผิวหนังของเราค่ะมีความ aging อย่างมีนัยสำคัญนะคะนอกจากนี้ยังไปทำลายถึงระบบภูมิคุ้มกันของผิวหนังค่ะทำให้เรามีอาการเป็นผื่นผิวหนังเป็นๆหายๆกำเริบได้บ่อยๆได้ด้วยค่ะ
อืม อื ม แต่ PM 2.5 เขาร้ายกาจกว่านั้นค่ะ blood circulation หมายความว่าการไหลเวียนของโลหิตเลย เพราะฉะนั้นเขาไปได้ทุกอวัยวะนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
รวมถึงความแก่ของเซลล์เช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะแน่นอนเลยนะคะ
พูดถึงแล้วนะคะความแก่ไม่ค่อยอยากพูดถึงเลย แต่เราต้องพูดค่ะ หนึ่งส่วนของในนั้น
ที่เราเห็นคือผิวหนังเราเลยค่ะเป็นสิ่งที่รับ
ค่ะ
PM 2.5 มาเต็มๆนะคะเพราะเป็นประการด่านแรกเลยที่เราจะเจอกับมลภาวะทุกรูปแบบนะคะพอเขาเข้ามาในเซลล์ผิวหนังเรา
อืม อืม ค่ะ
ก็จะทำให้เกิดการทำลายชั้นผิวหรือว่า skin barrier
ค่ะ
ก็จะเกิดการอักเสบของผิวนะคะผิวก็จะ มีการชรา มี aging มีริ้วรอยขึ้นมาได้
อ่า การอักเสบก็คือแดงคัน
แดงคันนะคะเริ่มต้นืก็อาจจะเกิดจากแดงคันก่อน
อ ม ค่ะ
แล้วพอต่อไประยะยาวค่ะเขาก็จะทำให้เกิดริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำขึ้นมาได้
ค่ะ อ่ะมาอีกแล้วทำไมมาตลอดเลย
หลายสิ่งค่ะ
ฟ้าอากาศ
ใช
ทำยังไงคะโบ
่
ที่จะทำให้เราห่างไกลจาก PM 2.5 ไปได้ค่ะ
ก็อาจจะต้องดูแลตัวเองทั้ง
อืม
ปกป้องจากภายนอกแล้วก็ภายในร่างกายของเราเลยนะคะจากภายนอกยังไงก็คือเราก็หลีกเลี่ยงไปในสถานที่ที่มีค่าฝุ่นเกินมาตรฐานนะคะหรือว่าถ้าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆเนี่ยเราอาจจะต้องใส่แมสที่สามารถป้องกัน PM 2.5 ได้ใส่เสื้อผ้าให้มิดชิดนะคะเพราะว่าถ้าคนที่มีโรคผิวหนังเนี่ยก็อาจจะมีอาการกำเริบได้นะคะถ้าใครอยู่ในอาคารแล้วก็
อืม ค่ะ อื ม
expose กับฝุ่นละอองมาก
ค่ะ
เช่นอาคารที่ติดถนนอาจจะต้องมีการติดเครื่องกรองอากาศนะคะเครื่องฟอกอากาศที่มีระบบ
อืม
HEPA ซึ่งก็จะช่วยกรอง PM 2.5 ได้ ในระดับหนึ่งนะคะหลังจากที่เราไปทำกิจวัตรประจำวันมาแต่ละวันเนี่ยเราก็ควรกลับมาล้างหน้าทำความสะอาดผิวหนังให้หมดจดแล้วก็มีการทาครีมบำรุงมอยเจอไรเซอร์นะคะเพื่อเป็นการเสริมเกราะป้องกันผิวได้
อืม ค่ะ อืม
นะคะนอกจากนี้ก็คือการดูแลจากภายในค่ะ
ค่ะ
ก็ในเรื่องของการนอนนะคะการพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรงนะคะกินอาหารที่มี antioxidant แล้วก็สารต้านอักเสบที่สูงนะคะ
อันนี้เป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องช่วยกันดูแลสุขภาพทั้งภายในและภายนอกเขารวมด้วยกันนะคะ ดูแลทั้ง PM ข้างนอกแล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันข้างในของเราให้แข็งแรงนะคะสำหรับวันนี้เราทั้งสองคนต้องขออนุญาตลาไปก่อนใน PM 2.5 นะคะ ป้องกันร่างกายของตัวเองให้ดี แล้วก็ดูแลคนข้างๆของคุณสะกิดบอกคนข้างๆด้วยนะคะ
ค่ะ
ว่าเราต้องดูแลตัวเองยังไงตามแบบที่หมอโบแนะนำสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อื ม สวัสดีค่ะ
เพื่อนมองผิดด้วย เพื่อนมอง
ขอเพิ่ม